เบิ่งยายคนขยัน แบกบักจกเลาะทุ่งอยู่พุ่น ข้าวเพิ่นก็งามงามเบิ่งข้าวเพิ่นเด้อพุ่น กำลังเขียวกำลังงาม แม่หญิงเฮ็ดนาเด้จ้ะเบิ่ง แบกบักจกเลาะอยู่ปิดคันแท้ก็อยู่หั่น คนคันแท้ก็อยู่หั่น หว่านแล้วข้าวบ่เกิดดีก็มาสามมากล ขยันขยัน เพิ่นบ่มีพ่อบ้าน เฮ็ดเอง ข้าวเพิ่นได้ปีละหลายคือหยังนี่ข้าวเพิ่นงาม น้ำเสมอ แบกบักจกเลาะทุ่งอยู่หาเบิ่งน้ำ ไฮ่ใดสิมีไฮ่ใดสิแห้ง พอเปียงพอขุดได้เพิ่นก็ขุดมาใส่ บรรยากาศสวยๆงามๆข้าวกำลังเขียว ข้าวกำลังเขียวกำลังงามพี่น้อง กำลังเขียวกำลังขึ้น พาชมทุ่งนาข้าวเขียวขจีเลย ชมบรรยากาศนำจ้าพี่น้อง ท้องฟ้าก็สวยงาม บรรยากาศก็ดี มื้อนี้ขออย่าให้มีแดดเด้อแม่ลิจะมาทำงานมื้อนี้ สะดุ้งเพิ่นก็กางเป็นแถวอยู่พุ่น เอากู้แล้วตอนนี้ตายายนี่ กู้ไปแล้ว เพิ่นบ่เก็บไว้เด้อสะดุ้งเพิ่น ของโตก็สิได้กู้อยู่ดอกที่เอาไว้ตากแดดโพด ข้าวงาม บรรยากาศดีๆ บรรยากาศ ท้องทุ่งนา ได้กินหญ้าอ่อนแท้น้องควายนี่เนาะ หญ้าอ่อนๆ มึงธรรมชาติธรรมชาติบ้านเพิ่น คือสินอนคือสิเย็นเนาะอายน้ำ ยามมื้อคืนร้อนๆนี่อายน้ำขึ้นมาจากทางใต้พื้นก็สิเย็นสบาย เพิ่นปลูกบ้านอยู่ในน้ำ ปลูกบ้านอยู่ในน้ำเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติท้องนา เอาเพิ่นเขียวงามงาม เสมอ เขาเพิ่น เอางามงามเพิ่นหว่านพันธุ์หว่านกบพอดี ขอบคุณในการรับชมนะคะ